สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Tissot นะครับ ในรุ่น PRS สองร้อย นะครับ ในรหัส Reference ที สาม สอง หก สแลช สี่ หก สอง นะครับ เป็นระบบ Quartz หรือระบบถ่าน ซึ่งเป็น chronograph ด้วยนะครับ เรือนนี้ Blue Dial นะครับ หน้าปัดสีน้ำเงิน ขนาดตัวเรือน สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งอาการเบื้องต้นนะครับที่ลูกค้าส่งมานะครับ เข็มจับเวลาในณตำแหน่ง หก นาฬิกานะครับ หลุดออกมานะครับ นาฬิกามีอาการน้ำเข้ามานะครับ ทีมช่างจึงได้ทำการ service นะครับ ล้างเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลยางกันน้ำ แล้วก็ทำการทดสอบระบบกันน้ำของนาฬิกานะครับ ว่ายังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไหมนะครับ พอทดสอบกันน้ำนะครับ ปรากฏว่านาฬิกานะครับ น้ำเข้าทางหน้าปัดกระจกนะครับ เนื่องด้วยนาฬิกาซีลยางเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็อีกช่องทางที่น้ำเข้าก็จะเป็นฝั่งของปุ่มกดจับเวลานะครับ ทางทีมช่างเลยได้ทำการเปลี่ยนซีลยางปุ่มกดจับเวลานะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำของนาฬิกานะครับ ทั้งชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมาทดสอบกันน้ำอีกทีนะครับ ว่ามีน้ำเข้าอีกไหมนะครับ ปรากฏว่าน้ำไม่เข้าแล้วนะครับ ก็ทำให้ทราบว่านาฬิกาเรือนนี้สามารถกันน้ำได้นะครับ เรา test ระบบกันน้ำที่ สาม เอ ที เอ็ม หรือว่า สาม บาร์นะครับ เทียบเท่าความลึก สามสิบ เมตรนะครับ เท่ากับนาฬิกาทั่วไปนะครับ แต่ว่านาฬิกาเรือนนี้จะสามารถกันน้ำได้ สองร้อย เมตร ตามสเปคของเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ปุ่มกดกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็จะมีกิ๊บล็อก สอง ตัวนะครับสำหรับยึดปุ่มกดทั้งสองปุ่มนะครับ รวมถึงซีลยางเม็ดมะยมนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ มาดูความสวยงามเมื่อนาฬิกาเสร็จกันนะครับ เรือนนี้ตำหนินะครับจะมีรอยอยู่ที่กระจกด้านเลข หก นาฬิกานิดนึงนะครับ จะเป็นรอยขีดข่วนจากการใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited และอีกช่องทางช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม สาม นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ